สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยกับช่วงชิดติดขอบเคาะก่อนเขี่ยนะครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตความพร้อมนะครับผมเป็นอีกหนึ่งทีม และอีกหนึ่งคู่ที่จะเล่นในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับผมในคืนวันนี้นะครับผมต้องมองตรงว่าการนำทัพของอิเลียตเทนฮากนะครับผมนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพาทีมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับผมคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมคือระบบโปรดปรานของทางเทนฮากนะครับผมในการนำทัพของแอนเดรียโอนาน่านะครับผมแล้วก็มีดาโลแฮร์รี่แม็กควายยืนคู่กับราฟาเอลวารานนะครับผมแล้วก็มีเรเกรอนในแผงเกมรับนะครับผมส่วนสกอตแม็กโทเมเน่นะครับผมจะอาจจะยืนคู่กับทางคาเซมิโร่แล้วก็มีทางบรูโน่ฟาร์นันเดสนะครับผมมาคัสแรชฟอร์ดมารุสฮอยลุนและแอนโทนีในแผงเกมรุกนะครับผม ส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมจะนำทัพมาด้วยเป๊ปกาเรียร่านายใหญ่อีกฝั่งหนึ่งของทัพตาเรือคาดว่าพูดตรงๆว่า เป๊ปกาเรียร่านะครับผมเป็นอีกหนึ่งกุนซือที่น่าจับตามองเพราะเขาสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ทุกเมื่อนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมคาดมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมโดยจะมีทางเอเดสัน คายวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส นาธานอาเก้ ยอสโก การิโอนะครับผมแล้วก็จะมีทางเบเนโตซิลวา มีอีกคนนึงก็คือฟิลโฟเดน ยูเรียน อัลวาเรส และดูโค อีกคนนึงต้องน่าจับตามองว่าเขาจะสามารถสร้างความอันตรายให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแผงรับได้หรือเปล่านั่นก็คือ เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับผม ทางทีมงานชิดติดขอบนะครับผมพวกเราได้ทายสกอร์ไว้ก็คือถ้าแมนยูสามารถยันเสมอได้ก็คือสกอร์จะออกมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมหรือถ้าชนะแมนยูอาจจะดับฝันแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งอันนี้ก็ต้องมาดูกันวันนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเขาค่อนข้างจะ ซีเรียสกับผลการแข่งขันมากเพราะว่าอย่าลืมว่าสเปอร์นำโด่งไปแล้วนะตอนนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด support ให้กับพวกเรานะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าในช่วงชิดติดขอบเคาะก่อนเคลียร์นะครับ